เข้าไปในยานอวกาศ โอ้โห
เฮ้ยเขาเท่แล้วนะคะนี่คือโรงแรมอวกาศค่ะเราจะเข้าไปใน
ว้าว ไปให้สุดหยุดที่แกลบ
ใช่
โอ้ยเหมือนอวกาศเลย
ว้าว
ทางนี้ลิฟต์ลิฟต์ล็อบบี้ชั้น L ชั้น L กดลง สวัสดีค่ะ อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมอวกาศได้เหรียญอันนี้
หนูหนูได้มาได้ยังไง อันนี้เช็คอินแล้วถึงได้นะ เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟัง
ได้คนละสี่อันเหมือนกันละ
ได้แค่สี่อันเอง แต่ถ้าเราสมัคร member เราจะได้อีกสี่สู้ๆนะลูก มาแม่ฝากแม่ไว้ เฮ้ย เอาอันไหน ลูกเอาอันไหน ลูกเล็งก่อนนะ ลูกเล็งก่อนนะ เอาตัวนี้ไหม ตัวนี้ตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่ มันมีเวลานะนี่ เอาตัวนี้เอาตัวนี้ โอ้ยแย่แล้ว จะได้ไหมเนาะ
เอาตรงนี้
ตัวนี้มันติด เอาตัวนี้ไม่ติดเยลลี่
ตรงไหนไม่ติด
ตรงนี้ไม่ติด หมดเวลาแล้ว ไอ้หมดเวลาว่าจะทะเลาะกัน
ค่ะตอนนี้เราได้ห้องรถของเด็กตรงไหน
แตะแล้วก็ดันอืดโอ้
ว้าว
เป็นยังไงบ้าง
มีโซนห้องน้ำนี่คือโซนห้องน้ำใช่ไหมคะมีที่โทรศัพท์ด้วย
โอ้โห เป็น เป็นเป็นแบบ
โทรศัพท์แบบนี้เลยอ่ะ
โอ้โห นี่เป็นชักโครกแบบญี่ปุ่นหรือเปล่า
โอเค
ที่มันอุ่นตูดได้อ่ะ
ใช่
โอ้ยสุดเจ๋ง อันนี้เป็น
ทำไมชักโครกมันเป็นสี่เหลี่ยมล่ะ
<laughs> เอาไว้ให้คนตูดสี่เหลี่ยม
นี่คือห้องอาบน้ำนี่คืออ่างอาบน้ำ
ใช่ วันนี้เราสองคนจะแช่ แช่ให้หนำใจไปเลย เพราะว่า
ใช่
เดี๋ยวเราเหนื่อยเนาะ
โอ้ยวันนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราเหนื่อย เราต้องแช่น้ำอุ่นให้สบายตัวจะได้เดินทางกลับบ้านอ้ายแม่แม่แม่เจอ
แม่แม่แม่ แม่
เยลลี่ดูสิ มีเวลาบอกด้วย แล้วก็ภูมิความชื้นข้างนอก ตอนนี้ฝนตกนะ เขาบอกด้วยนะ เจ๋งอ่ะ
เจ๋งเนาะนี่ก็มีจุดเอ่ออันนี้คือ
ตู้เซ
ตู้เซฟ
ฟ
แล้วนี่ก็
ไหนเปิดดูซิมีอะไรบ้าง
นี่คืออะไรอ่ะอู้
โอ้ที่ใส่ชุดที่ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
อันนี้อะไร อู
อู้
ไดร์เป่าผมของพี่เยลลี่รองเท้า
ผม เฮ้ยตรงนี้คือรองเท้า หนึ่งอัน
สอง
สอง
อันนี้ข้างบนเปิดได้ไหม ได้เป็นช่องว่างเฉยๆ
ได้ ใช่
มีหมอน
ตรงตรงนี้มีเสื้อด้วยนะ
ให้มีเสื้อน้อง
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของน้ำร้อน
น้ำดื่ม
แล้วก็ตรงนี้ตู้เย็นเนาะ
โอ้ตู้เย็นยักษ์ด้วย โอเค มีช่องฟรี
มีอุ้ยมีน้ำโค้กมีน้ำเปล่า
อ่าอ่า
แล้วตรงนี้ก็จะมีตู้อะไรสักอย่างมาเปิดดูกัน
ไหนเปิดดูซิ snack
แม็กพวกกาแฟ
กินได้กินได้กาแฟ
กินได้มีถ้วย
โอ้ช่องว่าง
อันนี้ว่างเปล่าอู้อันนี้ก็ว่างเปล่า
ช่องว่างเปล่า
ตรงนี้ก็จะเป็นสี
อุ้ยเฮลี่เป็นอวกาศเลยดูสิ โอ
ว้าว
้
ตรงนี้ก็ผมอวกาศนะคะ
ไหน
นี่
อ๋อ ว้าว
ตรงนี้เตียงหมอนเหมือนอวกาศ
เยลลี่จะนอนข้างไหน
ต้องนอนฝั่งนี้อยู่แล้วว่าหนูจะต้องเห็น ตรง
โต๊ะทำงานแม่ นี่มันจะมีที่จับอะค่ะ
หนูเห็นทะเลด้วยนะ
เปิดออกมาเลย โอ้ ไอ้นั้นโรงแรมที่เรานอนเมื่อกี้นี่โรงแรมช้าง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
โอ้ไม่ไกลเลยอะ
ใช่ใกล้นิดเดียวเองสามนาที
กลับบ้านนี่ต้องไกลแน่
แต่ถ้ากลับอุดรนะไกล
เราคิดว่าโรงแรมช้างอยู่ใน อยู่ในเกาะเดียวกันหมดเลยอะ
อันนี้เขาเรียกว่าพัทยานะ
ค่ะพัทยาน่าจะเป็นอยู่ใน อยู่ในเดียวกันเลยอะ น่าจะเป็นอยู่รวมในแผนที่ด้วยนะเอาโรงแรมอวกาศเนี่ย
<laughs> อยู่ที่พัทยาเหมือนกันใช่
เนาะ ไกลกันมาก
ใกล้กันที่สุดเลย
แค่สามนาทีน่าจะทำงานอะไรอย่างนี้
เอ้ย โต๊ะทำงานของใครคะ
ของหนูเองค่ะ ว้าว
ไปยังไปข้างล่างไหม
ไปข้างล่างดีกว่าได้อยู่
อ่ะเรากำลังจะไปไหนเนี่ย
ไปสระว่ายน้ำค่ะ
โอเคค่ะ
ไปเจอกันแต่ห้องนี้ก็สวยดีนะเหมือนอวกาศแบบถ้าเราลอยได้นี่ก็คือแบบชอบเลยเนาะ
โอ้ ตรงนี้เหรอเหมือนอวกาศเลย เยลลี่หยุดหันหน้ามา โอ้เหมือนเยลลี่จะถูกดูดเข้าไปในยานอวกาศ โอ้โห
เฮ้ยเขาเท่อะ
โอ้เจ๋งอะเนาะ
ฉัน ไหม
เจ๋งอะเอาชวนนะเหมมาเหมไม่ยอมมาไงล่ะกดลงค่ะ
โอ้
กดลง ลิฟต์นั้นเปิด เข้าไปเลย
เข้าไปเลยทุกคน
เข้าไปเลยไปที่ชั้น
เออปิดเออเอล
ไม่ใช่ถึงแล้วโอ้ยเยลลี่ทำอะไรมันไปตามมือของหนูเหรอ
แม่ดูนี่สิทุกคนดูนี่
มันเป็นยังไงคะ
ใช่ไหม เฮ้ยมือหนูเป็นตามสีเขา
มันคือดาวอะไรอะที่หนูจับอะ
ดาววงแหวนแล้วก็นี่ก็ดาววงแหวน
ดาววงแหว นดาวเสาร์
อันนั้นพระอาทิตย์
โอ้โห เด็กๆสนุกมากเลย บรรยากาศโดยรอบนะคะ ระวังลื่นนะลูกเพราะว่าพื้นมันเปียก เราต้องหาที่วางของก่อน เยลลี่จ๋าหาที่วางของก่อนปะ แม่รู้แล้วเรากินข้าวตรงนี้เลยดีกว่า เยี่ยมไหม เยี่ยมไหมนั่นไงสวนน้ำ ไม่เคยมาเลยอ่ะเราต้องเอาอะไรวางไว้ตรงไหน
นี่ไงสวนน้ำเหมือนกัน
ตรงนี้น่าจะเป็น kids club
อุ้ยอยากเล่นน่ะอยากเล่นเต็มใจเลยอ่ะ
น่าจะเป็น kids club อะไร น่าจะเป็น kids club
อยากเล่นเต็มใจเลยอ่ะ
นะคะ
งั้นเรามาเอ่อตรงแถวๆนี้เลยเนาะ
ได้แต่ว่าเราต้องหาที่วางของก่อนตรงนี้มันจะเปียกนะลูก เราขยับไปนิดนึงดีไหม เผื่อฝนตกของเราจะได้ไม่เปียกไงคะ
อยากเล่นจะแย่แต่แบบเราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนอ่ะเราต้องไปเปลี่ยนชุด
อะไรนะ ใช่มาดูบรรยากาศนี่ Kids Club ก็มีหนู Kids Club ตรงนี้ ในนั้นอะในห้องกระจกมีออนเซ็นตรงนี้ด้วยอะ
เป็นกราบ โอ้ยสวยทนไม่ไหวอยากเล่น
เอาของไปหาที่วางของแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็
อยากถ่ายล่อง
เราก็เปลี่ยนเสื้อลงมาเลย
เนาะ เอาอย่างนั้นเลย เบบีน้อยน่ารักจัง
ระวัง
โหไม่แต่คน
โอ้เดินรอบแล้วนี่คือสวนน้ำโอ้ยมีควันด้วยมีควันอะไรเนี่ย
แม่เจี๊ยบหนูขอเล่นอันนี้ได้ไหมแต่
อันนี้มันทะเล
ทะเล
หันหน้ามาดูหน่อยรู้สึกยังไง
ทะเล
สุดเจ๋งเราไปหาที่วางของกันก่อนปะ
ทะเล ทะเล เราพยายามเดินหาเนาะ
มีที่ว่างไหมล่ะ มันไม่มีที่ว่างเลยอ่ะ
น่าจะพอเจออยู่แถวแถวนี้นะ เดี๋ยวลองหาดูก่อน
มีคนมาวางของหมดแล้วอ่ะ สามลูก จะได้ลูกดอกสี่ดอก เอ๊ะ สุดเจ๋ง
จับแบบนี้
ต้องใช้เหรียญโทเค็นอย่างเดียว
ใช่ครับ
อุ้ย
ใกล้ๆลูกเดินมานี่เลยลูกเดินมานี่อ่าลองดู
อ๋อมันเป็นกุศโลบายที่ดีที่บางที่ให้แบบว่าลูกค้าสมัครสมาชิกนะคะเพราะถ้าสมัครสมาชิกจะได้โทเค็นเพิ่มหนึ่งสิบเหรียญเนาะ เอ๊ะน่าไปถามสมาชิกเลยเนี่ยเพราะว่ามันน่ามาอีกนะเนี่ยจริงจัง <laughs> โอเคเยี่ยม หมดยัง นี่เยี่ยมมากขอบคุณนะเป็นยังไงบ้างคะวันแรก ช็อกไปเลย สนุกไหม เอ้ารสชาติไอ้บรรยากาศบรรยายหน่อยเร็วบรรยายหน่อยเร็วมันเป็นยังไง มันเยี่ยมเมื่อกี้เล่นสไลเดอร์ด้วยเนาะสไลเดอร์ผู้ใหญ่เลยใช่ไหมคะจริงๆความสูงไม่ถึงก็ให้แม่เซ็นอะไรที่แม่เซ็นนะแม่รู้สึกใจปุ้มปุ้มป่อมป่อมยังไงไม่รู้ อันนี้คือวาฟเฟิลฮ่องกงนะคะแม่ขอยืมถ่ายรูปหน่อยนะคะ นี่
เนี่ยอร่อย
<laughs> อ่าวาฟเฟิลฮ่องกงคือแม่รู้แล้วแหละว่าคนทั้งพัทยามันอยู่ที่ไหน มันมาอยู่ที่นี่จ้าเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศเดี๋ยวรีบกินไปก่อนนะแป๊บนึง คนทั้งพัทยานะคะอาจจะย้ายมาอยู่ที่นี่ตกลงแรมโรงแรมนี้ชื่ออะไรนะ อะไรเซ็นเตอร์พอยต์อะไรสเปซอะไรนี่แหละ <laughs> ยังคงจำชื่อไม่ได้นะคะก็เขาบอกว่าโซนสวนน้ำปิด น่าจะหกโมงหรือทุ่มหนึ่งนี่แหละค่ะแต่ว่าส่วนของอาหารแล้วก็โซนเกมนะคะปิดสี่ทุ่มโอ้อยู่ที่นี่ได้อย่างเมามันเลยตัวดูดซับเลยล่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะโอ้โหเรียกได้ว่าที่นี่นะคะถูกใจพี่เยลลี่มากๆเลยนะคะทั้งในส่วนของสวนน้ำและห้องพักเป็นธีม space นะคะก็ถูกใจเด็กๆเนาะก็ตื่นตาตื่นใจค่ะคนละบรรยากาศกับโรงแรมช้างที่เราไปมาเมื่อกี้เลยนะคะ
โอ้สุดยอดไปเลยเยลลี่ชอบที่สุดเลยชอบไหมคะ เยี่ยม เด็กพูดไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> อร่อยใช่ไหม ขอกินด้วยดิ ไม่รักแม่แล้วอ่ะ โอ้ยดูให้ชิมแค่นี้ใจร้ายอ่ะโอ้
ใจร้ายลอง
อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆอ่ะ ไม่ให้กินเลยอ่ะ ไปค่ะ มนุษย์ป้าบ้าน้ำแข็ง ต้องกินน้ำแข็ง เขาบอกว่าเดินออกมา โอ้ นี่ไง Ice Machine สุดเจ๋ง เท่สุดๆ รับน้ำแข็ง รับน้ำแข็งด้วยความหิวโหย กดน้ำแข็งที่นี่ อ้าว ไม่ตรง เอาใหม่ค่ะ อีกนิดนึงนะคะ อีกนิดนึงได้ไหมคะ โอเจ และแล้วเราก็ได้น้ำแข็งนะคะ มากิน <laughs> กับอัลฟาแล้วก็ไฟเบอร์เอ็กซ์กิ๊ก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 เปิดประตูก่อนนะ
เคเรียบร้อย
ก่อนถึงไฟเบอร์เอ็กซ์นะคะ น้ำแข็งของเราโดนเยลลี่ตกไปแล้วสองก้อน <laughs> เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหม
สักสองอันอร่อยละ
โอเคค่ะ ปิดไว้ อ้าว ใส่ไม่ได้ โอเคทางนี้ ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ ก็น้ำนะคะ จะได้ประมาณหกขวดต่อห้อง สามารถขอเพิ่มได้เขาจะเซตไว้สี่ นี่ไงมาส่งแล้ว
ตรงนี้คือแบบสวยมากเลย
ไอ้แสงสีเขียวๆนั้นเขาเรียกว่าออโรรา
ใช่สวยมาก
แสงเหนือแล้วก็มีดวงดาว สวยไหม แม่จะปิดไฟแล้วนะ เหลือไว้แต่ดาวใช่ไหม
โอ้ยแต่ดาวไอ้นะสวยดีเหมือนแบบท้องฟ้าจริงๆเขาสีดำปะ
อ๋อเหมือนนอนดูดาวอย่างนี้เหรอคะ
พอหอมปากหอมคอสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะยังเหลืออีกเพียบเลยนะคะ
เหมือนนอนดูดาวจริงๆเลยเนาะ
ในส่วนของโรงแรมสเปซนะคะ
ฝันดีนะลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
พรุ่งนี้เจอกัน